ในที่สุด
แก้ว
พี่เก็บปืนก่อนพี่เก็บปืนก่อนเลย
แก้วเลยแก้วเลยครับ
เย้
<laughs>
โอเคก็สวัสดีกับคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ลุงก็มีบูปินฟรีของปืน Milano 821 เป็นปืนของโควอบูปินนี้มีชื่อว่า Red Room เป็น Easter Egg ใหม่ที่เข้ามาพร้อมกับ Season 1สำหรับบูปินตัวนี้เราต้องไปทำในแผนที่ใหม่ Rebirth Island สามารถเล่นได้ 3 คน บูปินตัวนี้ไม่แน่อาจจะกลายเป็น blueprint rare เลยก็ว่าได้ เพราะว่าลุงไม่รู้ว่าเขาจะเอาแผนที่ใหม่อันนี้ออกไปหรือเปล่ายังไงก็รีบไปทำไว้ใช้ก่อนแล้วกันนะครับ วิธีทำต้องทำยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปได้เลยครับ อ้อเกือบลืมไปสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่เป็นสมาชิกในช่องของลุง ตอน live stream ลุงจะพาไปทำบูปินนะฮะ อย่าลืมแวะมากันเด้อ ระดับความยากของ quest นี้บอกได้คำเดียวว่า CR56A Max นี่ชิดซ้ายไปเลยนะ โคตรยากสำหรับ quest เนี้ย วิธีการทำอย่างแรกตอนเริ่มเกมคุณผู้ชมต้องตามหากล่องที่วางอยู่กับพื้น วิธีสังเกตมันจะมีรูปภาพวางอยู่ข้างกล่อง 3 ใบ จุดที่กล่องจะวางอยู่มีอยู่ 9-10 จุดด้วยกัน เราต้องไปตามหาทีละจุด เทคนิคการทำ quest ลุงแนะนำให้ทำ quest แค่ 2 คนนะฮะ อีกคนนึงหาที่คุมโซน เพราะโหมดนี้เวลาตายสามารถเกิดใหม่ได้ ยกเว้นตายกันยกตี้เกมจะจบทันที จุดที่กล่องจะ drop หรือว่าพิกัดก็จะอยู่ตามภาพนี้เลยให้คุณผู้ชม cap ไว้ด้วยนะครับ เวลาทำจะได้ดูได้สะดวก วิธี cap ก็ให้ cap ในโทรศัพท์ก็ได้ กดหยุดคลิปแล้วก็ cap เอาไว้ อย่าลืมนะฮะ มันต้องใช้นะภาพเนี้ย หรือถ้าใครจำได้ก็ไม่ต้องก็ได้นะครับ ต่อไปขั้นตอนที่ 2 เมื่อเราเจอกล่องแล้วให้เราดูที่รูปภาพ รูปแต่ละใบจะมีภาพที่แตกต่างกันออกไป และจะอยู่ตามสถานที่ต่างๆในแผนที่ เราต้องไปตามหาภาพแต่ละจุดเพื่อเอารหัสเปิดประตูบังเกอร์ขั้นตอนนี้แนะนำให้คุณผู้ชมเข้าไปตั้งค่ากราฟิก เพื่อให้มองเห็นภาพได้อย่างชัดเจนไม่เบลอ ให้คุณผู้ชมเข้าไปที่ Option Graphic แล้วก็เลือกไปที่ Texture Resolution นะครับ ปรับให้เป็น High เพื่อให้มันชัดเจนนะครับ เพราะว่าถ้าเราปรับเป็น Low ภาพมันจะมองไม่เห็นนะฮะ ต่อไปสำหรับรูปภาพก็จะมีทั้งหมด 26 ภาพด้วยกัน ก็มีตามนี้เลยนะฮะ เวลาคุณผู้ชมดูรูปภาพก็เอามาเปรียบเทียบกับรูปที่ลุงโชว์ได้เลยนะครับอ้ออย่าลืมแคปไว้ด้วยนะ เวลาทำจะได้ควักมาดูได้ไม่ลำบาก หรือถ้าใครจำได้หมดแล้วก็ไม่ต้องแคปเอาไว้นะฮะ ต่อไปพอคุณผู้ชมเทียบทั้ง 3 ภาพครบแล้ว ก็ให้นำเลขของแต่ละภาพมาเทียบกับภาพนี้ เพื่อหาพิกัดที่เราต้องไป จุดแดงๆคือพิกัดของรูปภาพคุณผู้ชมสามารถเทียบตัวเลขเอาได้เลยนะฮะพอคุณผู้ชมได้พิกัดมาแล้วก็ให้ไปตามพิกัดเพื่อเอารหัสบังเกอร์แต่ละจุดจะได้รับรหัสไม่เหมือนกันสมมุติรูปแรกของลุงเป็นรูปนี้พอไปถึงก็ให้เราหารหัสแบบนี้นะฮะรหัสจะมีทั้งหมด3ชุดด้วยกันรหัส3ตัว2ชุดแล้วก็รหัส2ตัว1ชุด เทคนิคหรือวิธีการรวมรหัสแบบง่ายๆให้คุณผู้ชมสังเกตตรงขีดนะฮะ ชุดแรกขีดจะอยู่ด้านหลังสุด ชุดที่2ขีดจะอยู่ด้านหน้าสุดและหลังสุด ชุดที่3ขีดจะอยู่ด้านหน้าสุดพอเอามารวมกันแล้วเราก็จะได้รหัสทั้งหมด8ตัวด้วยกันคือมันจะง่ายต่อการจัดเรียงถ้าเรารู้ว่ารหัสไหนอยู่หน้าอยู่กลางอยู่หลังเราจะสามารถใส่รหัสได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อไปรูปที่2ก็ทำเหมือนกับรูปแรกนะฮะหารหัสบริเวณนั้นให้เจอคุณผู้ชมต้องคอยสังเกตบริเวณรอบๆให้ดีๆนะฮะบางทีรหัสมันอาจจะซ่อนอยู่หลังกล่องบนตู้ในท่อข้างกำแพงเพราะจุดบางจุดหารหัสเจอยากมากๆนะครับ ตัวอย่างเช่นรูปสุดท้ายลองดูนะครับถ้าไม่สังเกตดีๆตัวเลขมันจะหายไป1ตัวเราต้องดูให้ครบว่าชุดที่เราตามหาอยู่เป็นชุดตัวเลข3ตัวหรือว่า2ตัวไม่งั้นพอหาจนครบแต่รหัสหายไป1ตัวนี่เราซวยเลยนะฮะ ต่อไป พอเราได้รหัสมาครบแล้วเราก็นำรหัสทั้งหมดนี่มารวมกันแล้วไปยังจุดนี้ พอถึงจุดหมายแล้วก็ให้คุณผู้ชมกดที่ปุ่มควบคุมหน้าบังเกอร์แล้วก็ใส่รหัสตามที่ได้มาประตูมันก็จะเปิดก็ให้เรารีบวิ่งไปเก็บก่อนที่จะโดนศัตรูมายิงนะฮะระวังตัวกันด้วยนะครับเพราะด่านนี้ยิงกันนัวมากๆโคตรนัวเลย พยายามอย่าให้สายคุมโซนตายนะฮะเพราะสายนี้สำคัญในแผนที่นี้จริงๆ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการปลดล็อก blueprint ฟรี Red Room คุณผู้ชมคิดว่าบูปินตัวนี้สวยหรือไม่สวยเพราะอะไรอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกับลุงด้วยนะก่อนจะจบคลิปนี้สำหรับใครที่อยากจะดูลุง live stream ก็สามารถมาดูได้ที่ YouTube JamEmYz นะฮะ stream ทุกวันเวลาประมาณ 2 ทุ่มถึงเที่ยงคืนและถ้าข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดลุงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากให้คุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงด้วยนะครับใกล้จะถึง 2,000 sub แล้ว โอเคคลิปนี้ลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี สวัสดีครับ
แจมกลางวงแจมกันนะ
พี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว
เจมดูทัน ไอ้ พี่
อันสุดท้ายเราต้องได้ตัน เราต้องได้โว้ย ไปฮอมา อ๋อฮะ เวละ เวละ
มีคนอยู่บ้าน
มันอยู่ตรงนี้เลยข้างล่างอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
เจมเอากล่อง
ขอดูรูปแป๊บนึง คืออะไรวะ
เจมพี่เจมคัตเตอร์มาพี่เจม
คัตเตอร์เหรอ คัตเตอร์ก็ต้องลงดิ
<laughs> มันมีซองไฟ
เวรแล้วมันอยู่ข้างหน้า
ก็คือ รูปมันเป็นเหมือนเชลฟ์ป่ะพี่
ใช่ใช่มันเป็นไอ้นี่ ชั้นหนังสือชั้นหนังสือ
มีคนมาหาผมแล้วว่ะ
อย่าตายนะอย่าตายนะ10 วิเอง
<laughs>
ผมได้ยินเสียงเปิดประตูมาหาผมแล้ว
ติดบ้าน
ตันเบาตันเบา
นี่พี่ฉัน ได้นี่
เฮ้ยมันหายไปตัวนึง ตันได้แล้ว
พี่เดี๋ยวผมเคลียร์คนให้พี่ไปเลย เอาหนึ่งเดี๋ยวพี่
อีกคนอย่าตายนะ
พี่ปุ๊กจะตาย พี่มันวิ่งไปหาพี่แล้ว
พวกน่าจะรอดอยู่แล้วพี่เนี่ยไม่รอด
รอดอยู่แล้ว
ในที่สุด
แก้ว
พี่เก็บปืนก่อนพี่เก็บปืนก่อนเลย
แก้วเลย แก้วเลยครับ
เย้